แม่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมา 16 ปีนะคะ แล้วก็วันนั้นเกิดความทุกข์ก็คือพนักงานจ่ายเงินลูกค้าเกินไป 900,000 บาท แล้วลูกค้าจะไม่คืน ก็เลยบอกพนักงานว่าขับรถ เธอไปรออยู่ที่ตรงจุดนัดพบกับลูกค้านะ แต่ฉันขอเข้ากราบหลวงพ่อหน่อย ก็เลยมากราบหลวงพ่อ แล้วก็เลยเล่าความทุกข์ให้หลวงพ่อฟัง ถึงเรื่องทุกข์เรื่องพนักงาน แล้วจะไปเจรจาขอเงินคืน ท่านก็เลยหยิบสีผึ้งออกมาให้ว่าเจ้าเอานี่ไป เจ้าอยากให้เขาเว้าอีหยัง อยากให้เจ้าให้เขาเฮ็ดหยัง เจ้าทาแล้วเจ้าก็บอกเขา เขาสิเฮ็ดตามเจ้า แล้วก็ไปถึงที่นัดพบลูกค้าก็ตั้งธงว่าเขาจะไม่คืน แต่เราก็เล่าเหตุผลให้ฟังว่าถ้าไม่คืนจะมีผลอะไรตามมาบ้าง เขาก็ลังเลแล้วก็ขอไปปรึกษากัน ระหว่างที่ปรึกษานั้นเราก็แบบกำสีผึ้งที่หลวงพ่อให้ แล้วก็ทาสีผึ้ง เขาก็กลับมาคุยแล้วบอกเราว่า เอาอย่างนี้ถ้าผมคืนน่ะนะ แต่ผมมีไม่ครบ ผมจะทำยังไง เราหาเรื่องคืนให้ แต่ว่าให้คืนมาก่อน แล้วเขาก็ยอมคืนในวันนั้น แล้วพอเราออกจากพื้นที่ไปแล้ว เขาก็บอกกับพนักงานว่าเจ้านายคุณเล่นของ แล้วพอกลับมาตอนเย็นลูกค้าคืนเงินเสร็จแล้ว พนักงานก็ถามว่า พี่พกวัตถุมงคลอะไรไป เรียกว่าทำไมถึงว่าแบบนั้น ก็เขาตั้งธงมาว่าเขาไม่คืน ก่อนออกจากบ้านมา ยังไงก็ไม่คืน แต่เลยมาเจอเจ้านายคุณน่ะ มันทำให้เขาต้องคืนน่ะ เขาเลยฝากว่าพี่อ่ะ พกอะไรไป หลังจากนั้นพี่ก็ยิ่งย้ำความศรัทธา กับหลวงพ่อมากขึ้น แล้วเหรียญที่พี่แขวนอยู่นี่นะคะ ก็เป็นพระรูปหลวงพ่อแล้วด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เหรียญทองคำ ค่ะ เราจะพก หลวงพ่อองค์เดียวค่ะ